อยากรู้ไหมครับว่าพวกเราที่ไมค์พัง แต่ละคนใช้ไมค์อะไรในการพากย์เสียงกันบ้าง
กูไม่รู้หรอกนะว่าไอ้พวกคนเก่งๆมันใช้ไมค์อะไร
เฮ้ย อ๋อ
แต่สิ่งที่มึงต้องโฟกัสคือการฝึกฝน ทักษะการดู การฟัง การอ่าน และการออกเสียง ไอ้ กูเริ่มต้นจากไมค์ราคากระจอกร้อยสองร้อย ไมค์จากหูฟังมือถือ แล้วกูก็ค่อยๆเก็บตังค์ไง กูเก็บตังค์จนได้ไมค์ตัวนี้มาใช้เนี่ย Audio Technica เอ ที อาร์ สองห้าศูนย์ศูนย์ เว้ย ไอ้มึงจะใช้ตามกูก็ได้ จะใช้ที่แพงกว่ากูก็ได้ หรือจะใช้ที่ต่ำกว่ากูถูกกว่ากูก็ได้ มันไม่ใช่ปัญหา แต่สิ่งที่มึงต้องโฟกัสจริงๆอะนะ คือความตั้งใจ อย่าทำตัวกระจอก ชีวิตมึงแย่แน่ ถ้ามึงไม่สู้
จริงๆมันก็ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ คือถ้าแก มองจากภายนอกอะ แกก็อาจจะ ไม่เลือกของชิ้นนี้เลยก็ได้ เหมือนที่แกไม่เลือกเรา แต่แกรู้ป่ะ Audio Technica เอ ที อาร์ สองพันหนึ่ง ที่แกเคยแนะนำให้เราใช้ เราก็ยังใช้ยังพกไปไหนมาไหนด้วยอยู่เลย ถึงสาย Type C มันจะชอบพันกันนะ มันก็ยังเป็นไมค์ที่เราชอบอยู่ดี จริงๆมันก็ธรรมดา ไม่ได้พิเศษอะไรเลย ต่อให้ ไมค์มันจะดีแค่ไหนอะ แต่ถ้าแกไม่อยู่ฟังแล้วอะ มันก็จบแล้วปะ
เคยไหมคุยกับใครสักคนหนึ่งคุยกันมาดีๆสักพักจู่ๆวันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนไปหายไปโดยที่คุณเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับเป็นเพราะไมค์ของคุณไม่ค่อยดีหรือเปล่า คุยไปก็ฟังกันไม่รู้เรื่องมีเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้าง ลองหันมาใช้เจ้านี่สิครับ Samson Go Mic ไมค์คอนเดนเซอร์ขนาดพกพารับเสียงด้านหน้าแค่อย่างเดียวและมีโหมดลบเสียงรบกวนด้วยนี่แหละครับสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาถ้าแก้ไขจุดนี้แล้วเขายังไม่กลับมาคุยกับคุณอีกแล้วก็ ไปที่หน้าบ้านเขาเลยครับ แล้วใช้โทรโข่งตะโกนคุยกับเขาไปเลย <laughs> เออ
สมัยเนี้ย เขาไม่ใช่โทรโข่งกันแล้ว
เออ
นี่จ้า แค่มีไมโครโฟนรุ่น เอ เอ เอ็ม เนี่ย พูดเมื่อไหร่ก็ดังไปสามบ้านแปดบ้านนู่น เนี่ย เมื่อวานยายพรเดินไปดูลิเกมา พระเอกนี่นะ เสียงใสอย่างกับแก้วเลย เพราะอะไร เพราะเขาใช้รุ่นเดียวกัน เรื่องแบตเตอรี่นี่นะ ไม่ต้องห่วงเลย ชาร์จแป๊บเดียวก็เนิ่นแหละ ใช้ดีลูกบวชเลย จะใช้กับอะไรล่ะ มือถือ กล้อง คอม อะไรก็เสียบไปเถอะ ใช้อะไรได้ก็ใช้ไป อืม มองอะไร มีปัญญาก็ไปหาซื้อเองสิ
ภาษาอังกฤษนั้นสำคัญชะไหน วันนี้จะมาสอนให้รับรู้เอาไว้ เป็นศัพท์ง่ายๆ ฟังแล้วเข้าใจเอาไปเริ่มกันศัพท์แรกเลยไป พระจันทร์ภาษาอังกฤษเรียกกันว่า moon ห้องต่างๆมันเรียกว่า room เร็วๆนี้เรียกกันว่า soon ส่วนไมค์ที่ผมใช้มันเรียกว่า Zoom Z O O M H ไฟว์ เป็นเครื่องอัดเสียงที่ใช้ง่าย Z O O M H ไฟว์ Handy Recorder น้ำหนักสบาย Z O O M H ไฟว์ ใช้งานบันทึกเสียงได้หลากหลาย Z O O M H ไฟว์ อัดเสียงต่างๆได้ง่ายดายงานร้องเพลงบันทึกเสียง production ต่างๆ ใช้ในหรือนอก ใช้บนหรือล่าง ถ้าอยากเพิ่มเสียงปรับ volume ได้บ้าง แต่อย่าตะโกนดังเดี๋ยวรบกวนเพื่อนข้างบ้าน การใช้งานของผมเอาปากไปจ่อแล้วก็เปล่งเสียงแค่นั้นก็พอเสียงจะถูกอัดเข้า เอส ดี card จากนั้นก็นำเอาไปตัดต่อการใช้งานต่างๆ ขึ้นอยู่แต่ละท่าน เลือกให้เหมาะสมให้สอดคล้องกับกำลัง สนุกกับการพากย์เสียงเปล่งพลัง ติดตามพวกเราได้ที่ช่อง Mic Punk